เมื่อพวกเราทั้ง3คนได้มาเที่ยวที่เกาะหนึ่งแล้วดันติดอยู่ในเกาะกลับไปไม่ได้ ดันเจอบ้านที่ร้างอยู่ในป่า ตกดึกพิกกี้ก็กลายเป็น SCP-173 และพวกเราจะได้ออกจากเกาะนี้ไปได้อย่างไร โปรดติดตามกัน เฮ้ยถึงไหนแล้วเนี่ย
เออ
โอ้ยใกล้จะถึงแล้วหรือเปล่าฉันอุตส่าห์แบบว่า
เออ
เช่าเกาะเช่าเรือมาให้พวกเธอเพื่อมาเที่ยวเลยนะเป็นเกาะส่วนตัว privacy
จริง วายแรงมาก
ไปเอาตังค์มาจากไหนอะ
โหคือมันอลังการมาก ไปขโมยมาดิ คือมันลดราคาไงแก
อุ้ย เออนั่นมันฉลามปะ
เฮ้ยไหนอะ
เธอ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 
เฮ้ย โอ้โห ใกล้ชิดกับปลากับวาฬ
อือ
หลบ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 
โอ้ยมันจะกัดป่ะมันจะกัดป่ะมันจะกัด เดี๋ยวมันไม่กัด
เฮ้ยหลบหลบหลบมันตามมันตามมันตามอ๋อมันไม่ตาม
โอเค เฮ้ย จะถึงท่าเรือแล้วเนี่ยโอ้โห
นี่ไงท่าเรือ
ขับมาตั้งไกล ไม่มีคนขับรถเลยต่างหาก
เออให้มาแค่แบบเรือเฉยๆ
เออฉันจมน้ำ
บริการยอดแย่
ตายหรือยัง
เฮ้ย มันมีที่ให้เราแคมปิ้งนั่งเล่นตรงนี้ everything
เฮ้ยของต้อนรับเปล่า
ไหนว่าไม่มีอะไรให้เราต้อนรับต้อนใจบ้าง
เออไม่มีคนพนักงานบริการพาไปโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยหรอพี่มิว
ไม่มีมันเป็นเกาะแบบ
จริง
เอ้า
โล้นๆเลยอะฉันว่า
ไหนโรงแรมไหนโรงแรมอยาก
เออ
เอาเหรอ
นอน
ไม่แต่ว่าตอนนี้เรา
หรือว่าเราไปทำอะไรกันดี เราไปขับเรือเล่นกันดีกว่า
ขับเรือเล่นไหมไป
เออ ไปเดี๋ยวฉันขับเอง
Let's go เลย
แล้วเธอ
อ่ะ
เธอ
ขับเหรอเธอขับไง
ใช่ ฉันขับ เอ้ย ฉันอยากขับบ้างอะนี่ไง
มาขึ้น
อ่ะ
ไปเลย
เฮ้ย ฉัน อ้าวเธอทำไมฉันขับไม่ได้ หนูน้ำมันหมด
อะไรเธอพูดอะไรออกมาพี่มิว
อ้าว
เธอ ฉันขับไม่ได้ อ่ะ ไอซ์ลองมาขับดู
อ่ะอ่ะนามามา
เดี๋ยวนะ น้ำมันเธอขับได้ไหมอะ
อึ๊บ เอ้ย เธอ ทำไมเรือมันเบาลง
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ตอนแรก
อะไรเมื่อกี้ยังขับได้เลยเนี่ย
เอ้ย ไม่ได้
ฉันไม่น่าจะ
ขับไม่ได้เอ้า
แล้วคือ เอ้า
ยังขับได้
เอา
ไม่มีน้ำมันด้วย
เลย
ทำไมอ่ะ ทีเนี้ย
เอา แย่ละเธอลองดูแถวๆนี้ดิว่าจะมีพนักงานต้อนรับปะ
เฮ้ย
ทุกคนพวกเรามาถึงแล้ว
ฮัลโหล เฮ้ย
มีใครอยู่ไหม
นี่พี่มิวนะเพื่อนพี่มิวเอง
มาดิ หรือว่าเราลองเดินดูรอบๆไหม
อ่ะลอง
แล้วเธอไปเอาตั๋วมาจากไหนเนี่ยเหมือนเกาะร้างเลยเนี่ย
มาปะ อุ้ย แต่ว่าฉันไปเห็นรีวิวหน้า
เฮ้ย
Facebook มันแบบคนรีวิวเต็มเลยนะว่าเกาะนี้มันสวยอะ
รีวิวทางลบหรือทางบวก
ทางดีทางดี แบบเกาะเออแบบมันมีกด5ดาว4
รู้แค่ว่ารีวิวใช่ไหม
เธอ
ดาว5ดาวอะแถมลดราคา
มันมีคนหลอกลวงเธอไม่รู้หรอ
จริงเหรอ
แล้วถ้า
งั้นเราลองเดินกันไปไหมเพราะถ้ามืดแล้วเราค่อยทำอะไรอีก
เออ
แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังโอเคอยู่นะเธอเรายังเดินสำรวจได้
อ้าวแล้วพี่กี้ไปไหนโอเค
อ่า
ระวังหลงนะ ระวังหลงอ่ะแล้วขึ้นไปทำไมอ่ะ
อุ้ยอุ้ย ฉันจะขึ้นไปดูข้างบนไงแบบมุมสูงไง
อ๋อ โอเค โอเค เฮ้ย
เธออยากได้ความตื่นเต้นปะ
อะไรอ่ะ
คือฉันน่ะไปได้ยินเรื่องเล่ามามันเป็นว่าแบบเป็นการทดลองในแลบของพวกนักวิทยาศาสตร์อ่ะ
ฮะ
เหมือนเขาแบบทำทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันกลายเป็นตุ๊กตาหิน
เรื่องอะไรเนี่ย
ตุ๊กตาหินเหรอ
ที่แบบแข็งๆเลยเธอ
เฮ้ยเกินไป
อืมเป็นตุ๊กตาหินที่แบบมีชีวิตอ่ะ
ฮะ
รูปร่างมันจะเหมือนกับเด็กเว้ยแล้วก็หัวโตๆแล้วแบบฉันได้ยินมาว่าอีตุ๊กตาเด็กตัวเนี้ยถ้าเราแบบหยุดมองมันหรือว่าแบบปล่อยให้มันเดินตามหลังเราอะมันจะหักคอเราเธอ
หักคอเลยไง
ตายชัวร์ 100%
ไร้สาระแล้วไอ้
เป็นไปได้เหรอเออจริง
โอ้ยเธอฉันอ่านเจอมาจริงๆนะมันมีแล้วเขาบอ
เออ
นิทานเรื่องนี้นิทานอะไรเนี่ย
กว่าช่วงเนี้ย ไม่เธอฟังก่อนว่าเขาบอกว่าตอนเนี้ยตุ๊กตาตัวนั้นหลุดออกมา
เออ ลงมาได้ไงอะ
แล้วมันสามารถปลอมตัวเป็นคนอื่นได้ด้วยเธอมันพัฒนาการตัวเอง
จริงเหรอ
บ้าบอ
เขาบอกว่าแบบมันหลุดออกมาจากแลบเว้ย
โอ้ยเรื่องหลอกเด็กแล้วไม่เคยเห็นได้ยิน
จริง
ไม่ฉันอ่านเจอจริงๆพี่มิวเอ้ยพี่มิว
เลย โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเริ่มมืดแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะ
บ้าน
มันมีบ้านคนอยู่ด้วยนี่ไงฉันว่าต้องมีคนอยู่แน่เลย
พี่มิว
อะไร
ฉันรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่มันมีโครงกระดูก
เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกมั้งอาจจะแบบคนเก่าไง
แฟชั่น
อ๋อ
จริงอาจจะแฟชั่น
เธอคนเก่ามันก็ไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้น
เออ อุ้ยอ้าวฝน
การตกโอ๊ยฝนตก
โอ้โหพอดีรีบ
ตกอีก
แล้ว
เข้าเรียบเข้าเรียบเข้าเรียบเข้าบ้านเรียบเข้าบ้านแล้ว
เข้าบ้านเถอะเข้าบ้าน
เดี๋ยวไม่สบายเฮ้ยเธอข้างล่างมีฟาร์มด้วย
อุ้ยนี่ไงเราก็มีของกิน
ขออนุญาตนะคะ
ไหนมีคนอยู่ไหมฮัลโหลสวัสดีค่ะ
มีใครอยู่ไหม
มีใครอยู่ไหมเฮ้ยอันนี้น่าจะห้องเจ้าของบ้าน
ก๊อกก๊อกก๊อก
เชิญอันนี้
ลองปิดประตูห้องให้เขาเถอะ
อุ้ยอันนี้ ห้องให้คนนอนพักด้วย ไม่เห็นมีใครอยู่เลย
ฉันว่านี่อาจจะเป็นโรงแรมเธอหรือเปล่า
เออ
หรอ
นี่คือโรงแรมของเธอหรือเปล่า
เอออาจจะแบบ renovate ใหม่ไง
โรงแรมแบบ บ้านกลางๆมากแก
มันเรียกว่าแบบบ้านพักแบบวิลล่าไงเธอแบบให้พักเฉยๆไม่ได้เป็นแบบโรงแรมขนาดนั้นมันอาจจะเป็นแบบสถานที่บำบัดคนติดมือถืออย่างพวกเราอะไรเงี้ย
เฮ้ย เออเออก็อาจจะเป็นไปได้ฉันว่า
มีแต่หนังสือเธอน่าเบื่อจังเลย
แต่ไม่มีคนอยู่เหรอไม่มีคนต้อนรับเหรอ
ก็ private ไง private มั้งไม่รู้ว่าแต่อย่างน้อยก็ยังเรายัง
อ๋อ
อืม
เจอบ้านไงแกก็ยังดีกว่าเราแบบเดินในป่านะฉันคิดว่าเราจะติดอยู่ในป่าซะแล้ว
ก็ยังดีนะ โอ้ อืม
เฮ้ยนี่ไงอันนี้ห้องของเราหรือเปล่า
เรา ฉันว่าเราควรนอนห้องนี้นะฉันว่าห้องข้างๆมันดูใหญ่เกินไป
เออ นี่มีสามเตียงพอดีด้วยโอ้ยเบื่อจังเลยหิวข้าวอ่ะมีใครมีอะไรให้กินบ้างไหมเนี่ย
อืม
นี่ฉันมีอยู่นะ
มีอะไรอ่ะเฮ้ยพกมาด้วยเหรอ
ใช่เอาติดตัวไว้อะมันเหลือเอาไหม
อันไหนอันไหนแบ่งแบ่งแบ่ง
อ่ะ
อ่ะเฮ้ยสเต็ก
เออเอาขอบคุณนะ
เธอเอาได้ปะเนี่ย
แล้วเธอนอนทำไมเนี่ยง่วงเหรอ
ฉันอยากลองนอนทดสอบว่าเตียงแข็งหรือเปล่าก็นอนได้นะเธอไม่ได้แข็งขนาดนั้น
อืม
ฉันว่ามันก็แข็งอยู่นะ
เออ
อืมก็น่าจะอยู่มานานแล้วแหละ
เดี๋ยวฉันออกไปเดินเล่นก่อนได้ไหมอะ
หืม กลางคืนแบบนี้นะ
ไปเดินเล่นเหรอ
ใช่มันอึดอัดอะฉันอยากสูดอากาศนิดหน่อย
โอเคโอเคฮะไปไปไป
อ๋อเออก็นั่นแหละมันไม่ค่อยปลอดโปร่งอะแบบอืม
อ่ะอ่ะไป
ระวังตัวดีๆด้วยแล้วกันนะ
เดี๋ยวฉันมานะ
เออ
มันมืด
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้โอ้ย
โดนผีหลอกแน่โดนผีหลอกแน่
เฮ้ยไม่มีหรอกผีผือใช่ว่าเราไปนั่งเล่นไอ้ตรงระเบียงนั้นไหมไอ้
อ๋อ ไปไปไปเธอ
เฮ้ยโอ้โหย
โอ๊ยไปก็ไม่ปิดประตู
มืดมืดมากอะ
เออแล้วโหแล้วพี่กี้ก้าวไปคนเดียวได้ไงเนี่ย
เออปล่อยเขาไปเหอะผู้ชายมันแมนเฮ้ยเธอตัวนั้นฉันเห็นไฟอะไรด้วยอะหรือไฟป่าปะ
อืมน่าจะเป็น หิ่งห้อยปะ
เอาเหรอ
อาจจะเป็นหิ่งห้อยหลายๆตัวรวมกันก็ได้มันเลยสว่างขนาดนั้น
โอ้ เฮ้ย
แต่จะว่าไปข้างนอกนี่ก็อากาศดีเหมือนกันนะพี่มิว
เอออากาศดีแต่ว่าฉันเริ่มง่วงแล้วฉันขอเข้าไปนอนเล่นในห้องดีกว่าวะ
จะไปแล้วเหรองั้นเดี๋ยวฉันขอดูหนังสือสักหน่อยเดี๋ยวฉันตามไปแล้วกัน
เออ ได้ได้ได้ โอ้ยโอ้ยนอนเบื่อแล้วเนี่ย
พี่มิว
เฮ้ยอะไร
คือตอนนี้มันนานมากแล้วอะคือไอ้ดูหนังสือไป4-5
เออนั่นดิ
ชั่วโมงแล้วพี่กี้ยังไม่กลับมาเลยอะ
เออว่ะ ออกไปดูหน่อยไหม
เออเออเราออกไปดูกันไหม
เฮ้ย
คือหายไปนานมากไอ้ดูหนังสือจะหมดเชลฟ์แล้วอะ
โอ้ยนี่ไงเอาปิดประตูก่อน
โอ้นั่นไงแหมทำตัวเป็นพระเอก MV ยืนดูดาวอยู่นั่นไง
ยืนทำอะไรนะพี่เก้
เออพี่กี้
เฮ้ย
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 พี่มิว
อะไร
ไอตัวนี้แหละที่ไอ้บอกพี่มิวพี่ดูมันหันมา
เฮ้ยไอ้มันหันมาแล้วไอ้เราต้องทำไงอ่ะ
พี่มิว เดี๋ยวเราตาฝาดพี่มิวมองหน้ามันไว้ก่อนนะมองหน้ามันไว้ก่อนนะ
เราต้องมองหน้ามันห้ามละสายตาใช่ไหม
เออไออาจจะไม่ชัวร์พี่ลองหันหลังดูนะเดี๋ยวหันหลังพร้อมกันนะ
โอเคโอเคละ
สามสองหนึ่งฮึบ
ฮึบเฮ้ยไอ้
หนึ่ง สองสามหันกลับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้หุยไอ้ดูหน้าตามันด
เดี๋ยวิ เอาอีกรอบมึงนะพี่มิวสามสองหนึ่ง
โอเคโอเค เฮ้ยไอ้พี่ได้ยินเสียงเดิน
สามสองหนึ่ง โอ้ยพี่มิว
เฮ้ยโอ้โหไอ้มันจะจูบเราแล้วไอ้พี่ขยับไม่กล้าขยับตัวแล้วเนี่ย
ไอ้ขยับไม่ได้
พวกเธออยากออกจากเกาะนี้ไหม
เฮ้ย อยากดิ
อยาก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 
ไม่แล้วเพื่อนฉันไปไหน
เพื่อนของพวกเธอฉันกินไปตั้งแต่ก่อนมาเกาะที่นี่แล้ว
ฮะ
วะ
แกปลอมตัวเป็นเพื่อนฉันหรือไงโอ้
ก็เพื่อนเธอมันน่าอร่อยดีอะเห็นมันหล่อดีก็เลยกินเข้าไป
ฮะ
โอ้โหเลือกผิดมากอะ
โอ้โห
เอาเป็นว่าพวกเธออยากออกจากเกาะนี้ใช่ไหม
อย่าเอ้ยอย่าอย่าอย่า
อยากดิโอ้ยไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามา
ค่อยๆถอยนะพี่มิว
โอเคโอเค จะต้องทำไงอ่ะ
มีภารกิจให้พวกเธอทำ
เออเออ
อะไรอ่ะ
คือตอนนี้ถึงแม้เพื่อนเธอจะหล่อฉันกินเข้าไปแล้วไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ พวกเธอไปช่วยหาข้าวมาให้ฉันกินหน่อยได้ไหม
โอเคแต่ว่าถ้าสมมติฉันขยับตัวนานก็จะเข้ามาใกล้ไง
เออ เออฉันจะตายไหมอ่ะ
เดี๋ยวฉันหันหลังให้ก็ได้
อ๋อโอเค
ภายใน 10 วินะ
ห้ามโกง ห้ามโกงโอ้
ถ้าฉันหันไปแล้วพวกเธอยังไม่ไปพวกเธอโดนกินแน่
เออ
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
หันไปดิ
3 2 1
เฮ้ย
ไปเลยพี่มิวเร็วเร็วเร็วครับ
ไปเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยไม่เคยขยันเท่านี้มาก่อนเลย
เออเออเฮ้ย ไอพี่ว่ามันจะกินเยอะขนาดไหนเนี่ย
โอ้ย ไม่รู้ว่าขุดไปให้หมดเลยนะครับพี่มิว
หิวข้าวหิว
โอ้ยอย่ารีบ
เออเออรอ
ข้าว
ดิ
แป๊บนึง
เฮ้ยพอละมั้งพี่ว่ากินเยอะเกิน
เออพอแล้วแหละเออกินเยอะว่ะ
โอเคโอเคหันหลังอย่าเพิ่งหันมาฉันจะโยนให้
เออเอาไป
เอาไปเอาไป
อืมอืมอืม
พอไหมพอไหม
ถ้าไม่พอเอาเนื้อฉันไปอีกอะ
เออเอาไป
ไม่พอนะ
เฮ้ย
โอ้โหกินอะไรขนาดนั้นล่ะ
เอาไปหมดเลยเอาไป
ไปเอามาอีก
โอ้โหเออหันไปหันไป
พี่มิว หันไปไปพี่มิวมันจะหมดแล้วพี่มิว
เฮ้ย ไอพี่ว่าเราต้องถังให้หมดว่ะ
โอเคมันน่าโอ้โห
หุยมันกินเยอะแบบอ้วนก็ว่าทำไมอ้วน โอ้ย
เออเนาะแหม่แล้ว
ฉันก็
ไก่บุลลี่
เลือกกินพิกกี้นี่แบบ
จริง ไม่เคยเจอคนอ้วนคนหนึ่งนะก็เพื่อนคนที่เราโดนกินเข้าไปยังกินไม่อิ่มอีกอ้วนก็อ้วนไม่กินไปก็ยังไม่อิ่ม
โอ้โห เออ อืม เออพิกกี้นี่ก็แบบอาบน้ำก็ไม่อาบกินไปได้ไงวะเนี่ย
เออ เอาไปเอาไปพอยังเฮ้ย
ฉันเริ่มอารมณ์ไม่ดีละเท่าไหร่
<laughs> ทำไม
<chuckles> ทำไมอะไหน
มันไม่อิ่มอ่ะ
เฮ้ยอิ่มได้แล้วหมดฟาร์มแล
โอ้ เมล็ดไปกิ้นไปคือฉันให้เนื้อฉันหมดเกือบทั้งตัวแล้วนะ
ว จริงฉันยังไม่ได้กินเลย
อะ เนื้อฉันไปอีก
โอเค
เฮ้ย
แค่นี้ฉันว่าพอแล้ว
เออถ้าไม่พอ
ฉันจะ
โอเค
แปลก
พาพวกเธอออกจากเกาะนี้แล้วกันนะ
ได้ได้
เฮ้ย
ตามมา
โอ้โห
โหเสียงเดินน่ากลัวชิบเป่ง
เสียงเดินมันยังสยองขวัญโอ้โหแล้วหืมกลิ่นตัวพี่กี้ยังติดมันอยู่เลย
อืม ก็ว่า ข้างหลังนี่คือแบบดำใช่โอ้ย้
เออ เออโอ ย
สิ่งทั้งทีแม่งกลัวตัวสั่น
เออพาเดินรอบโลกเลยมั้ง
กลัวตัวสั่นเออ
อุ้ยอุ้ยพี่
ขอโทษจ้ะขอโทษจ้ะ
รอตรงนี้เดี๋ยวเติมน้ำมันให้
โอเคโอเค
เออเออเออ
อย่าหันมากินหัวกันก็พอโอ้ยน่ากลัว
เออไอ้ ผีพวกนี้เรียบ
โอ้ฝนก็ยังตกอีกฟ้าฝนไม่เป็นใจใช่ไหม
หืมฝนตก รีบเติมได้ไหมผีมันจะไม่สบายเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันกินหัวเรา
อ๋ออ๋อ มันจะไม่สบายแล้วครับคุณ SCP โอ้ย
โอ้
เติมเสร็จแล้ว
โอเคโอเคเข้าใจแล้วหันไปหันไป
โอเคโอเค หันไป
เฮ้อ
อืม
เฮ้อ
โอ้ยอีผีพวกนี้นี่
เฮ้อ เฮ้อ ใครขับอ่ะ พี่ขับไปได้
ขับเองฉันขับเองฉันขับ
โอเค
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ไปก่อนไปก่อน เฮ้ย
แล้วพี่กี้อ่ะเออเดี๋ยวค่อยทำฌาปนกิจแล้วกันบ๊ายบาย
โอเคโอเคบ๊ายบายโอ้โหดูมันมองนี่
รอฉันด้ว
เฮ้ยรออะไรอ่ะไม่รอไปโว้ยไปไป
ย
ผมไม่ฟังหรอกไม่ฟังหรอกพี่กี้ไม่มีจริงพี่กี้ตายไปแล้วเว้ย
โอ้ยรถก็ขับช้าเกินขับช้าเกิน
เอออะไรก็ไม่รู้
รอด้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันบินมาไอ้ข้างหลังไอ้ดูโอ้โห
ย